เพชรตาแมวเป็นของขลังที่มีอานุภาพมากมาย มีคุณวิเศษดังแก้วสารพัดนึก ทำให้ผู้ครอบครองพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย และยังมีฤทธิเดชอีกมากมาย ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP เก้า ในวันนี้ผมจะพาผู้คุณไปรู้จักกับของขลังสายพุทธคุณ เพชรตาแมว เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ มีความเชื่อกันว่าเมื่อครบรอบ หนึ่งร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปี จะมีเทพจากสวรรค์ลงมาจุติยังโลกมนุษย์หนึ่งองค์ โดยเทพดังกล่าวจะเกิดเป็นแมว และได้นำแก้วมณีสารพัดนึก ซึ่งเป็นของวิเศษประจำตัวลงมาที่โลกมนุษย์ด้วย เพื่อชดใช้กรรมที่ยังหลงเหลืออยู่จนหมด และก่อนที่เทพองค์ดังกล่าวจะสละสังขารแมว ท่านจะประทานแก้ววิเศษที่รู้จักกันในนามเพชรตาแมว ให้แก่ผู้ที่มีพระคุณ ที่เลี้ยงดูมาจนถึงวาระสุดท้ายที่ชดใช้กรรมจนหมดสิ้นแล้ว โดยก่อนจากไปท่านจะเข้ามาคลอเคลียร์กับผู้ที่เป็นเจ้าของ เหมือนเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย และทิ้งเพชรตาแมวของตนไว้ให้ ก่อนที่จะกลับขึ้นไปบำเพ็ญบนสวรรค์ดังเดิม ซึ่งพลังอำนาจของเพชรตาแมว มีความเชื่อกันว่ามีความเกี่ยวพันกับแมวสีสวาทซึ่งถูกเรียกว่าแมวตาเพชร เนื่องจากตอนที่มีชีวิตอยู่ ดวงตาทั้งสองข้างของแมวสีสวาทจะมีลักษณะใสแวววาวราวกับเพชร และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า ตอนที่แมวตาเพชรยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมองไปที่เหยื่อนานๆ เหยื่อประเภทจิ้งจก นกและหนู จะแพ้ในตาแมวแล้วตกลงมาเป็นอาหารแมว โดยที่แมวไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่งหลังจากที่แมวตาเพชรตายไป แม้ร่างกายจะเน่าเปื่อย แต่เพชรตาแมวนั้นจะใสแวววาวยิ่งกว่าเพชร ผู้ที่ได้ครอบครองเพชรตาแมว จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนามาตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้สัตว์เทพตามมารับใช้ ซึ่งอานุภาพของเพชรตาแมว มีคุณวิเศษดังแก้วสารพัดนึก หากผู้ครอบครองได้มาอย่างถูกต้อง และหมั่นสร้างความดี ก็จะทำให้เจ้าของเพชรตาแมวนั้น พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง แต่หากผู้ใดที่ครอบครองเพชรตาแมวด้วยวิธีไม่ถูกต้อง และทำแต่ความชั่ว บุคคลนั้นอาจมีอันเป็นไปต่างๆนานาได้ กล่าวโดยสรุปแล้ว นอกจากเพชรตาแมว จะมีอานุภาพมากมาย มีคุณวิเศษดังแก้วสารพัดนึก ยังช่วยให้ผู้ครอบครอง พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง แต่ถ้าผู้ใดครอบครองเพชรตาแมวด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง และทำแต่ความชั่ว บุคคลนั้นอาจจะต้องมีอันเป็นไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดลองคาดเดากันดูนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Zack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ